ลมร้อนของกาตาร์พัดมาปะทะหน้าเขาในเช้าวันนั้น แต่กลับไม่มีอะไรร้อนแรงเท่าความโกรธที่กำลังเดือดอยู่ในใจของคาลิด เจ้าพ่อธุรกิจพลังงานผู้มั่งคั่งจนทั้งเมืองต้องก้มหัวให้ เพราะวันนี้ ลูกสาวคนเดียวของเขาไลลาเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย พร้อมข่าวที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน เธอกลับมาไม่เหมือนเดิม ผิวที่เคยขาวเนียน กลับคล้ำลง มือที่เคยนุ่ม เต็มไปด้วยรอยแตก และแววตาที่เคยสดใส เหมือนถูกความเศร้ากลืนกินไปจนหมด คาลิดจ้องหน้าเธอด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นไลลา หรือว่าความยากจนที่นั่น สามารถติดต่อกันได้จริง เขาพูดด้วยน้ำเสียงปนดูถูก เป็นครั้งแรกที่ลูกสาวหลบตาเขา ไลลาหลุดลมหายใจสั่น เธอไม่ได้กลับมาพร้อมรอยยิ้ม แต่กลับมาพร้อมความลับที่หนักยิ่งกว่าทะเลทรายทั้งผืน คาลิสสั่งให้คนรับใช้หอบกระเป๋าเข้าไป แต่ไลลากลับยกมือห้าม ไม่ต้องค่ะพ่อ หนูยกเองได้ เสียงเธอแผ่วเบา แต่แฝงความเจ็บในหัวใจอย่างเห็นได้ชัด คาลิดมองแล้วขมวดคิ้ว ตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยเห็นลูกสาวทำงานอะไรด้วยตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อประตูคฤหาสน์ปิดลง กลิ่นหอมของกำยานในห้องโถงก็ไม่ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นแม้แต่นิด มันกลับตอกย้ำความแตกต่างระหว่างสองโลก โลกของความร่ำรวย และโลกที่ไลลาเพิ่งกลับมาจากมัน เขาถามด้วยเสียงเข้ม บอกพ่อมา ที่เมืองไทยเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกถึงดูเหมือน ผ่านเรื่องเลวร้ายมา ไลลาหลบตา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงอย่างช้าๆ เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ พ่อ ที่เมืองไทยหนูไม่ได้อยู่ในโรงแรมหรูอย่างที่พ่อคิด คาลิดชะงัก หัวใจเขาหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ หนูอยู่กับครอบครัวไทยที่ยากจนมาก เสียงเธอสั่น บ้านเขาเป็นสังกะสีพื้นดินมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุเท่าหนูตอนเด็กๆ แต่ต้องตื่นตี 5ไปช่วยแม่ล้างจานในตลาดทุกวัน คาลิดฟังแล้วหน้าตึง แต่ยังคงพยายามพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลูก ทำไมต้องทำตัวเหมือนคนจนกลับมา สิ่งที่ไลลาพูดต่อมาทำให้ทั้งโลกของเขาหยุดนิ่ง หนูไม่ได้ช่วยเขา พ่อรู้ไหม เธอร้องไห้ ตอนที่เขาร้องขอเงิน100 บาท เพื่อซื้อยารักษาแม่หนูกลัวพ่อจะว่า หนูกลัวพ่อจะคิดว่าหนูอ่อนแอหนูเลยปฏิเสธเขา ริมฝีปากคาลิดกระตุก นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกสาวยอมรับ ว่าเธอทอดทิ้งคนที่กำลังเจ็บปวดจริงๆ ไลลาร้องไห้และยกมือปิดหน้า เด็กคนนั้นมองหนูด้วยสายตาที่เจ็บมาก มันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูเห็นความจนใกล้แค่เอื้อมมือ มันไม่ใช่แค่คำเล่า แต่มันเป็นความจริงที่หนูสัมผัสด้วยตา มันทำให้หนูเกลียดตัวเอง เธอสั่น และยิ่งหนูรู้ว่า เหตุผลที่พาครอบครัวไทยนั้นลำบากมาก เป็นเพราะธุรกิจของพ่อเข้าไปซื้อที่ดินของเขาในราคาแค่เศษเงิน พ่อ หนูเจ็บจนพูดไม่ออก คาลิดยืนนิ่ง มือที่เคยมั่นคงสั่นเล็กน้อย เพราะเขาเองก็รู้ ว่าสิ่งที่ลูกสาวพูด ไม่ใช่คำโกหก และแล้ว เสียงหนึ่งดังจากด้านหลัง เป็นเสียงของหญิงสูงวัยคนหนึ่ง แม่แท้ๆของไลลา ผู้ที่คาลิดพยายามปิดความจริงเกี่ยวกับเธอมานานหลายปี เธอเดินออกมาช้าๆ พร้อมคำพูดที่ทำให้ความจริงทั้งหมดพังทลายลงในชั่วพริบตา คาลิด ลูกไม่ได้เปลี่ยนเพราะความจนติดต่อได้ แต่เพราะความจริงที่คุณซ่อนมัน เริ่มกัดหัวใจของเธอแล้ว คาลิดหันขวับ สายตาเขาเต็มไปด้วยความตกใจ แม่ของไลลาเดินไปกอดลูกสาวแน่น ก่อนกระซิบด้วยเสียงแผ่ว ความจริงบางอย่าง ลูกควรได้รู้ตั้งนานแล้ว ไลลาชะงัก แม่หมายความว่าอะไรคะ ใบหน้าของแม่เธอสั่นไหว พร้อมความลับที่ถูกซ่อนมาตลอด 20 ปี ความลับที่เกี่ยวกับเด็กไทยคนนั้น เกี่ยวกับครอบครัวที่ไลลาไปอยู่ด้วย และเกี่ยวกับอดีตที่คาลิดพยายามทำทุกอย่างเพื่อฝังมันลงใต้ทะเลทราย แม่ของเธอสูดหายใจลึก ไลลา ความจนที่ลูกเห็นที่ไทย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเชื่อมโยงกับอดีตของลูกโดยตรง โลกทั้งใบของไลลาหยุดหมุน เธอรู้ทันทีว่าความจริงต่อจากนี้ จะทำให้ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไลลายืนมองหน้าพ่อของเธอ น้ำตายังไหลไม่หยุด หัวใจเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธ และความสับสน ทุกอย่างปนกันจนแทบหายใจไม่ออก คาลิดยังคงนิ่ง สายตาของเขาพยายามทำความเข้าใจ แต่สิ่งที่ลูกสาวพูดมันช่างหนักหนาเกินกว่าคำว่าเข้าใจง่าย มันเหมือนกับว่าความจริงทั้งหมดกำลังตอกย้ำความล้มเหลวของเขาเอง แม่ของไลลาเดินไปข้างหน้า ดึงมือเธอออกจากหน้า ไลลา สิ่งที่ลูกเห็นที่ประเทศไทยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเด็กคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น เขาคือเด็กที่คุณเคยทำให้ทุกข์ทรมานด้วยการตัดสินใจของตัวเอง คาลิดขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง ลูกพูดอะไรไม่ชัดเจน เสียงของแม่ไหลลาเย็นเยือก เมื่อหลายปีก่อนครอบครัวของเด็กคนนั้นถูกพ่อของลูกซื้อที่ดินบ้านเกิดของเขา และครอบครัวนั้นแทบสูญสิ้นทุกอย่าง เด็กคนนั้นแทนที่จะโตมาอย่างมีความสุข ต้องทำงานหนักเพื่อเลี้ยงครอบครัว และไลลา เธอเป็นคนแรกที่เจอความลำบากนี้ โดยไม่รู้ตัว ไลลาสะอึก หัวใจเหมือนถูกกระชากออก เธอไม่เคยคิดเลยว่า การเดินทางครั้งนั้นในประเทศไทย จะทำให้เธอพบกับความจริงที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอสั่นคลอน คาลิดนิ่งเงียบ เสียงลมทะเลทรายพัดมาแรงขึ้น ดวงตาของเขามองไปที่ลูกสาวด้วยความสับสนปนละอาย เขารู้แล้วว่าการตัดสินใจในอดีตกำลังตามหลอกหลอนเขาในรูปแบบที่เขาไม่เคยคาดคิด ไลลาก้มหน้า น้ำตาไหลลงมาช้าๆ พ่อ หนูเกลียดตัวเองมากที่ปฏิเสธเด็กคนนั้น และตอนนี้หนูไม่รู้จะทำยังไงให้ความรู้สึกผิดนี้หายไป เสียงคาลิสสั่นเล็กน้อย ลูก พ่อ พ่อไม่เคยคิดว่ามันจะส่งผลถึงขนาดนี้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ไลลายกมือห้าม ไม่ค่ะพ่อ ตอนนี้หนูต้องเผชิญกับมันเอง น้ำเสียงของเธอมั่นคงกว่าเดิม แต่ในแววตายังคงซ่อนความเจ็บปวดลึกๆ แม่ของเธอถอนหายใจ ลูก บางครั้งความจริงมันเจ็บปวด แต่ถ้าเราไม่เผชิญหน้า ความเจ็บปวดนั้นก็จะกลายเป็นเงา ไล่ตามเราไปตลอดชีวิต คาลิดพยายามเข้าใจ แต่หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ ความยากจนที่ไลลาพบในประเทศไทย และความลับที่เขาพยายามปกปิด มันช่างเชื่อมโยงกันอย่างประหลาด และเจ็บปวดเกินกว่าคำพูดใดๆ ไลลายกมือแตะอกของตัวเอง หนูรู้แล้วว่าความรวยของพ่อไม่ได้สามารถปกป้องใครจากความเจ็บปวดได้ และความยากจน บางครั้งมันไม่ได้เป็นเรื่องของเงิน แต่มันคือความจริงของชีวิตที่เราต้องเผชิญ คาลิดนิ่งเงียบ เขารู้แล้วว่า ในโลกของความร่ำรวยและอำนาจ มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถซื้อหรือควบคุมได้ และมันก็คือความรู้สึกผิดและความเจ็บปวดของลูกสาว ไลลาหันไปมองนอกหน้าต่าง แสงแดดทะเลทรายสาดเข้ามา เธอสูดลมหายใจลึก และครั้งแรก เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเติบโตขึ้น พร้อมที่จะเผชิญความจริงทั้งหมด ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม คาลิดเดินมานั่งข้างๆ และครั้งแรกในชีวิตเขากล้าที่จะเอื้อมมือ สัมผัสมือเล็กๆของลูกสาว ความอบอุ่นนั้นไม่ได้เกิดจากเงินทองหรืออำนาจ แต่เกิดจากการยอมรับและความเข้าใจ ไลลา พ่อสัญญา พ่อจะไม่ปกปิดความจริงอีกต่อไป คาลิดพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจ น้ำตาของเขาไหลเงียบๆ มันเป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ และความหวังว่าจะสามารถชดเชยสิ่งที่ผ่านมาได้ ไลลายิ้มบางๆ น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้มันมีทั้งความเศร้าและความปลดปล่อย เธอรู้แล้วว่า ชีวิตไม่ได้มีแต่ความร่ำรวยหรือความยากจน แต่ความเข้าใจความรักและความจริง ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ติดต่อกันได้อย่างแท้จริง ไลลาหันไปมองคาลิด สายตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ต้องเอ่ยออกมา หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความคาดหวัง ว่าในที่สุด พ่อจะเข้าใจความเจ็บปวดที่เธอสัมผัส คาลิดสูดหายใจลึก ไลลา พ่อไม่รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหน น้ำเสียงเขาแผ่วเบา เหมือนชายผู้เคยแข็งแกร่งที่สุดในโลก ตอนนี้ต้องยอมแพ้ต่อความจริง แม่ของไลลาเข้ามาใกล้ วางมือบนไหล่ทั้งสองของลูกและสามี ความยากจน ความเจ็บปวด ความผิดพลาด มันไม่ใช่เรื่องที่ใครควรแบกรับคนเดียว แต่ทุกคนสามารถเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันได้ ไลลาก้มหน้าร้องไห้เงียบๆ น้ำตาเธอร่วงลงบนมือเล็กๆของเธอเอง ความเจ็บปวดจากการทอดทิ้งเด็กคนนั้น และความรู้สึกถูกลวงในอดีต มันกำลังคลี่คลายทีละน้อย ผ่านความเข้าใจที่เกิดขึ้นช้าๆ คาลิดมองลูกสาว มือของเขาสัมผัสมือของเธอเบาๆ ไลลา พ่ออยากแก้ไข พ่ออยากให้ลูกช่วยสอนพ่อ ว่าจะทำยังไงให้สิ่งที่ผิดพลาดไปกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไลลาหายใจลึก ครั้งแรกในชีวิตเธอรู้สึกว่า ความเจ็บปวดไม่ใช่การลงโทษ แต่มันเป็นบทเรียน และบทเรียนนี้ เธอพร้อมจะเผชิญหน้าด้วยใจที่เข้มแข็ง พ่อ หนูจะสอนพ่อเองค่ะ น้ำเสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง เราจะไม่ทำร้ายใครอีก เราจะช่วยให้เด็กคนนั้น และคนอื่นๆมีชีวิตที่ดีขึ้น คาลิดพยักหน้า หัวใจเขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ครั้งแรกในชีวิต เขารู้ว่าความร่ำรวยและอำนาจ ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความรับผิดชอบความเข้าใจและการยอมรับความจริง ต่างหาก คือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด แสงแดดยามเย็นสาดผ่านหน้าต่าง ตกลงบนใบหน้าของทั้งสามคน แม่ลูกและพ่อ ความเงียบสงบปกคลุมห้อง แต่ภายใน หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความหวังและความเข้าใจ ไลลายิ้มบางๆ น้ำตายังคงไหล แต่คราวนี้มันเป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย และน้ำตาแห่งการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปแล้ว และครั้งนี้ เธอรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องที่จะเก็บไว้เพียงคนเดียวอีกต่อไป คาลิดโอบกอดลูกสาว ความรู้สึกผิดพลาดที่ผ่านมา เริ่มละลายหายไป เหลือเพียงความรักและความเข้าใจ ที่สามารถติดต่อกันได้อย่างแท้จริง แม่ของไลลาพูดเสียงเบา จำไว้นะลูก บางครั้งความยากจนไม่ใช่สิ่งที่ติดต่อกันได้ แต่ความเข้าใจและความรัก มันติดต่อกันได้ และสามารถเยียวยาหัวใจที่เจ็บปวดที่สุดได้เช่นกัน ไลลายิ้มอีกครั้ง ครั้งนี้เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้แล้วว่า แม้โลกจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เพียงแค่เราเปิดใจ และเผชิญหน้ากับความจริง ทุกอย่างสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ ค่ำคืนค่อยๆปกคลุมคฤหาสน์ใหญ่ แสงไฟทองอ่อนส่องผ่านหน้าต่าง สะท้อนบนพื้นหินเงาวับ และบนใบหน้าของสามชีวิตที่กำลังนั่งเคียงกัน หัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งเสียใจ ทั้งสำนึกผิด ทั้งความหวัง และความอ่อนโยนที่เพิ่งค้นพบ ไลลายังคงนิ่งเงียบ คิดถึงเด็กไทยคนนั้น เด็กที่เธอเคยทอดทิ้ง เด็กที่หัวใจของเธอยังเกาะเกี่ยวอยู่ไม่ปล่อย หนูต้องไปหาลูกคนนั้น เธอคิดในใจ หนูต้องไปขอโทษ และช่วยเหลือเขาให้ได้ คาลิดมองลูกสาว น้ำตายังคงซึม แต่สายตาของเขาอ่อนโยนลง ไลลา พ่อไปด้วยก็ได้นะ เขาพูดด้วยเสียงที่แตกต่างจากปกติ เต็มไปด้วยความจริงใจ ความสูงส่งของเจ้าพ่อผู้มั่งคั่ง ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยความอ่อนโยนของพ่อคนหนึ่ง ที่อยากแก้ไขความผิดพลาดที่ผ่านมา แม่ของไลลาก้มลง มือวางบนหัวของเธอ จำไว้นะลูก การยอมรับความจริงและการลงมือแก้ไข มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจไม่ถูกความเจ็บปวดครอบงำตลอดไป เสียงลมทะเลทรายยังคงพัดผ่าน เหมือนพัดพาอดีตที่เจ็บปวดไปไกล แต่ก็พัดความหวังใหม่เข้ามาแทนที่ ไลลายิ้มบางๆ น้ำตายังคงร่วง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำตาของความเจ็บปวด มันเป็นน้ำตาของการเริ่มต้นใหม่ ของการให้อภัย และของการเชื่อมั่นว่า แม้โลกจะเคยโหดร้าย แต่หัวใจที่เข้าใจและรัก สามารถเปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ คาลิดมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นดวงดาวพร่างพรายบนฟากฟ้า เขาพูดเบาๆ ไลลา พ่อเคยคิดว่าเงินและอำนาจคือทุกอย่าง แต่ตอนนี้ พ่อรู้แล้วว่าความจริงใจและความรัก มันมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ไลลาหันไปมองพ่อ ยิ้มและพูดด้วยเสียงมั่นคง พ่อ หนูอยากให้พ่อเห็นด้วยตาของพ่อเอง ว่าโลกไม่ได้เต็มไปด้วยความร่ำรวยหรือความยากจน แต่เต็มไปด้วยโอกาส โอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงหัวใจใครสักคนได้ แม่ของไลลาหัวเราะเบาๆ น้ำเสียงอบอุ่น ใช่ลูก และบางครั้งโอกาสนั้นก็เริ่มจากการเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด คาลิดพยักหน้า ครั้งแรกในรอบหลายปี เขารู้สึกเหมือนหัวใจเบาโล่งขึ้น และสำหรับไลลา ครั้งแรกในชีวิต เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว เธอมีครอบครัวที่เข้าใจ มีพ่อที่พร้อมจะเรียนรู้ และมีโอกาสที่จะไปแก้ไขความผิดพลาดในอดีต แสงไฟในคฤหาสน์ค่อยๆนุ่มนวล เหมือนโลกทั้งใบกำลังหายใจช้าลง และหัวใจของทุกคนเริ่มอบอุ่นขึ้น ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรัก และด้วยความหวังที่เพิ่งเกิดใหม่ รุ่งเช้าวันใหม่มาถึง แสงแดดสาดส่องบนทะเลทรายกว้างใหญ่ อบอุ่นแต่ก็เจือด้วยความแห้งแล้ง คาลิดเดินเคียงข้างไหลลา แม่ของเธอเดินตามหลังอย่างเงียบๆ ทั้งสามคนออกจากคฤหาสน์ แต่หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักแน่น นี่ไม่ใช่แค่การออกไปสู่อากาศยามเช้า แต่เป็นการก้าวออกไปสู่ความจริง ที่รอคอยพวกเขาอยู่ข้างหน้า ไหลลาหายใจลึก คิดถึงเด็กไทยคนนั้น เด็กที่เคยถูกทอดทิ้ง เด็กที่หัวใจของเธอยังผูกพัน หนูต้องไปพบเขา เธอบอกตัวเองด้วยความมั่นใจ หนูจะขอโทษและช่วยเขาให้ดีที่สุดคาลิดมองลูกสาวน้ำตายังคงพร่างพรายแต่คราวนี้มันเป็นน้ำตาแห่งความหวัง ไลลาพ่อไปด้วยนะเขาพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจพ่ออยากเห็นด้วยตาตัวเองและอยากร่วมแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปแม่ของไลลายิ้มบางๆน้ำเสียงอบอุ่นจำไว้นะลูกการให้อภัยและการลงมือทำมันสามารถเยียวยาความเจ็บปวดได้จริงๆพวกเขาออกเดินทางสู่หมู่บ้านเล็กๆในประเทศไทยความเงียบและความอบอุ่นของเช้าวันใหม่พัดพาความคิดและความทรงจำของพวกเขาไปพร้อมกันไลลาคิดถึงรอยยิ้มของเด็กคนนั้นถึงแม้เธอจะเคยทอดทิ้งเขาแต่ครั้งนี้เธอจะไม่ปล่อยให้เขาเจ็บปวดอีกเมื่อมาถึงหมู่บ้านทุกอย่างยังคงเรียบง่ายบ้านไม้เก่าบ้างสังกะสีบ้างและเด็กคนนั้นยังคงทำงานช่วยแม่ไลลายืนมองเขาเงียบๆหัวใจเต้นแรงด้วยความเสียใจและความสำนึกผิดคาลิดยืนข้างๆพูดเบาๆไลลาพ่อไม่เคยคิดว่าจะเจอสถานการณ์แบบนี้แต่ตอนนี้พ่อเข้าใจแล้วความร่ำรวยและอำนาจไม่สามารถแก้ไขทุกอย่างได้แต่ความจริงใจและความรักสามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้จริงๆไลลายิ้มบางๆน้ำตาไหลแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความหวังเธอเดินไปหาเด็กคนนั้นคุกเข่าลงตรงหน้าของเขาและพูดด้วยเสียงสั่นแต่มั่นคงหนูมาขอโทษจริงๆค่ะหนูรู้ว่าหนูเคยทอดทิ้งหนูและครั้งนี้หนูอยากช่วยให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้นเด็กคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจน้ำตาของเขาเริ่มไหลช้าๆและในที่สุดเขาโอบกอดไหลลาน้ำตาที่เก็บไว้มานานไหลรินออกมาทั้งสองคนร้องไห้ด้วยกันเหมือนความเจ็บปวดทั้งหมดถูกล้างออกไปคาลิดและแม่ของไลลามองอยู่เงียบๆหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกอ่อนโยนและความเข้าใจลึกซึ้งว่าความรักและความจริงใจสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้จริงไลลาหายใจลึกครั้งแรกในชีวิตเธอรู้สึกว่าตัวเองเบาโล่งไม่ใช่เพียงเพราะได้ให้อภัยตัวเองแต่เพราะเธอได้เรียนรู้ว่าแม้ความผิดพลาดและความเจ็บปวดก็สามารถถูกเยียวยาได้ด้วยความรักและความเข้าใจเวลาผ่านไปช้าๆลมทะเลไทยพัดเบาๆผ่านต้นไม้และบ้านไม้เก่าไลลายืนข้างเด็กคนนั้นมองดูลูกพี่ลูกน้องของเขาเล่นอยู่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบและความเข้าใจเธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากเงินทองหรือชื่อเสียงแต่เกิดจากความสัมพันธ์และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคาลิดยืนอยู่ข้างหลังมองลูกสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตื้นตันไลลาพ่อภูมิใจในตัวลูกมากเขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วพ่อรู้แล้วว่าความร่ำรวยทั้งหมดในโลกนี้ไม่สามารถทดแทนความเข้าใจและความรักได้เลยแม่ของไลลายืนยิ้มน้ำตาแห่งความภูมิใจคลอเบ้า ลูก วันนี้ลูกได้เรียนรู้บทเรียนที่ผู้ใหญ่หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตยังไม่เข้าใจ ไลลาก้มลงมองเด็กคนนั้น หนูจะอยู่เคียงข้างหนูนะ ไม่ปล่อยให้หนูต้องเจ็บปวดอีก และหนูสัญญาว่า หนูจะช่วยทำให้ชีวิตของหนูดีขึ้น เด็กคนนั้นเงียบไป จากนั้นยิ้มบางๆ และครั้งแรก รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนแสงแดดสาดผ่านหน้าต่างบ้านเก่า อบอุ่นแต่ไม่แสบตา มันเป็นความอบอุ่นจากหัวใจที่แท้จริง คาลิดยืนมองทุกอย่าง ใจของเขาเริ่มเปิดกว้าง เขารู้แล้วว่า ความผิดพลาดในอดีต สามารถเยียวยาได้ ถ้าเรากล้าที่จะเผชิญหน้า และกล้าที่จะรับผิดชอบ ไลลาหันมองพ่อ น้ำตายังคงไหล แต่คราวนี้ เธอหัวเราะเบาๆ หัวเราะด้วยความโล่งใจและความสุข พ่อค่ะ หนูเข้าใจแล้ว โลกไม่ได้เป็นเพียงความร่ำรวยหรือความยากจน แต่เป็นการให้โอกาสและความเข้าใจ ที่จะเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้จริงๆ คาลิดยิ้มบางๆ ใช่ลูก และพ่อจะอยู่เคียงข้างลูก เพื่อให้โอกาสนั้นเกิดขึ้นจริง แสงแดดสาดผ่านหมู่บ้านเล็กๆ สะท้อนบนใบหน้าของทุกคน แม่ลูกและเด็กไทยคนนั้น ทุกคนยิ้มบางๆ หัวใจเต็มไปด้วยความเข้าใจ และความหวังที่กำลังเติบโต ไลลาหันไปมองรอบตัว ทุกอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยชีวิต เธอรู้แล้วว่า ความเจ็บปวดที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องที่จะเก็บไว้คนเดียว และความรักไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้เงินซื้อ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความจริงใจ ความเข้าใจ และความหวังที่ไม่มีวันจางหาย เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ไลลาเริ่มช่วยเด็กไทยคนนั้นและครอบครัวของเขา เธอเรียนรู้ที่จะลงมือทำ ไม่ใช่เพียงแค่พูดคำปลอบใจ แต่ใช้แรงกายและหัวใจในการช่วยเหลือ ทุกครั้งที่เธอเห็นเด็กคนนั้นยิ้ม หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสุขและการปลดปล่อย คาลิดเองก็ไม่อยู่เฉย เขาใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่มี สร้างโอกาสให้ชุมชนเล็กๆนั้น ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์หรือชื่อเสียง แต่เพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไป ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความจริงใจ และความตั้งใจที่จะเยียวยา แม่ของไลลาอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ คอยเตือนว่า ความเข้าใจและความรัก สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในชีวิตคนหนึ่งได้จริงๆ วันหนึ่ง เด็กคนนั้นวิ่งเข้ามากอดไลลาแน่น น้ำตาของเขาไหลปนกับรอยยิ้ม ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ค่ะ คำพูดนั้นไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม แต่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง มันทำให้ไลลาและคาลิดเข้าใจว่า ความรักความเข้าใจและความจริงใจ สามารถสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตคนเราได้จริง ไลลามองไปที่คาลิดน้ำตายังคงไหลแต่เธอยิ้มกว้าง พ่อค่ะ หนูเข้าใจแล้ว ความร่ำรวยไม่ได้วัดคุณค่าของชีวิต แต่หัวใจและการกระทำต่างหากที่สำคัญที่สุด คาลิดยิ้ม เอื้อมมือกุมมือของลูก ใช่ ลูกสอนพ่ออย่างแท้จริง พ่อจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมากำหนดชีวิตใครอีก แสงแดดยามเย็นสาดผ่านหมู่บ้าน สะท้อนบนใบหน้าของทุกคน อบอุ่นและเต็มไปด้วยชีวิต แม่ลูกและเด็กไทยคนนั้น พวกเขามองกันและกันด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ และหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะเงินหรืออำนาจ แต่เพราะความจริงใจการให้อภัย และการยอมรับความจริง และในที่สุด หัวใจที่เคยเจ็บปวดและสับสน ก็ได้เรียนรู้ว่าความรักและความเข้าใจ สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ พวกเขานั่งมองพระอาทิตย์ตก ลมเย็นพัดผ่าน ทุกอย่างเงียบสงบและสมบูรณ์ เหมือนชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง นี่คือบทเรียนของความรัก บทเรียนของการให้อภัย และบทเรียนของการเผชิญหน้ากับความจริง ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครสักคนได้ เรื่องราวจบลงด้วยความหวัง แต่ความอบอุ่นและบทเรียนจากมัน จะอยู่ในใจตลอดไป